แผ่นดินสยามนามประเทืองว่าเมืองทอง ไทยเขาครองตั้ง ประเทศเขตแดนสง่า สืบชาติไทยดึกดำบรรพ์โบราณลงมา รวมรักษาเอกราชชาติไทยบางสมัย
กว่าจะมาเป็นธงชาติห้าแถบสามสี ทำไมคนไทยถึงได้ภูมิใจนักภูมิใจหนา แอดบอกได้เลยว่าถ้าดูคลิปนี้จบธงห้าแถบสามสีผืนนี้สื่อความเป็นไทยไว้หมดแล้ว
เลือดไม้มุ่งพดุงไทย สยามสมัยโบราณมาตลอดมา
แล้วทำไมอยุธยา สยาม ไทย ต้องเปลี่ยนธงจากผ้าสีแดงเรียบในสมัยอยุธยามาสู่ธงไตรรงค์ในปัจจุบัน งั้นเราไปเริ่มจากยุคที่หนึ่งผ้าแดงล้วน ย้อนกลับไปในสมัยปลายอยุธยา เมื่อสยามเริ่มค้ากับตะวันตก ก็เลยจำเป็นต้องมีธงที่บอกสัญลักษณ์ จึงใช้ผ้าสีแดงล้วนเพื่อเป็นสัญลักษณ์ของเรือสยามซึ่งในตอนนั้นก็ไม่ได้มีธงชาติในความหมายสมัยใหม่ เอกสารของไทยย้ำว่าเป็นธงใช้กับเรือเพื่อบ่งบอกว่านี่คือเรือของสยาม เพราะเมื่อเรือของฝรั่งเห็นผ้าสีแดงล้วนก็จะรู้ว่านี่คือเรือของสยาม ดังนั้นธงสีแดงก็เลยถูกฝรั่งบันทึกว่าเป็นธงของชาวสยามไปโดยปริยาย แต่ก็ไม่ได้มีธงชาติอย่างเป็นทางการ ยุคที่สองใส่จักรและช้างเผือกในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น รัชกาลที่หนึ่งของสยามโปรดให้เพิ่มจักรสีขาวบนธงสีแดงสำหรับเรือหลวงเพื่อแยกจากเรือราษฎรที่ยังใช้ผ้าสีแดงล้วน ซึ่งจักรก็เป็นสัญลักษณ์ของราชวงศ์จักรี ต่อมาในรัชกาลที่สองทรงเพิ่มช้างเผือกในวงจักรเป็นสีแดงและใช้กับเรือหลวงเพื่อสะท้อนความเป็นสิริมงคลของช้างเผือกในบ้านในเมือง เข้าสู่ยุคที่สามช้างเผือกบนพื้นแดง ในสมัยของรัชกาลที่สี่เหลือเพียงช้างเผือกเดียวบนพื้นสีแดงและให้ใช้ทั่วไปทั้งเรือหลวงและเรือราษฎรทำให้ภาพจำธงช้างเผือกของสยามแพร่หลายในสายตาต่างชาติในสมัยรัชกาลที่สี่เพราะในสมัยนั้นก็เรียกได้ว่าเปิดประเทศแบบสุดๆ นอกจากนี้รัชกาลที่สี่ยังได้สมญานามว่าเป็นพระบิดาแห่งวิทยาศาสตร์ไทย ทั้งในเรื่องของดาราศาสตร์ คณิตศาสตร์ รวมไปถึงเชี่ยวชาญในภาษาต่างประเทศทั้งอังกฤษ ลาติน บาลีสันสกฤต และที่สำคัญนั้นก็คือการทูตและความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเปิดประเทศอย่างมีชั้นเชิง ทำสนธิสัญญาบาริง เปลี่ยนโฉมการค้าของสยามไปตลอดกาล
ขอเดชะ ฝ่าละอองธุลีพระบาท ปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า หลวงราชฤทธานนท์ ขอพระบรมราชานุญาต กราบบังคมทูล เบิกตัว เซอร์ยอนโบลิง ทูตอังกฤษอันมาแต่พระนางซึ่งเป็นใหญ่ เป็นเจ้าราชอาณาจักรอันผสมกันคือ ทวีปบริเตนใหญ่ และทวีปไอร์แลนด์ พร้อมคณะ
It is my pleasure to greet an envoy of Her Majesty the Queen of England. I realize the greatness of your country and the value of mutual goodwill. How is the treaty going?
Everything is most satisfactory, Your Majesty.
You must not expect too much from Siam. It was mostly a jungle.
Trade will change Siam from a forest to a garden, Your Majesty. Our country used to be a forest, but is now a plantation.
Your country is a garden.
We have earned our prosperity, Your Majesty, through trade.
When the steamer would leave?
When the treaty has been signed tomorrow, Your Majesty, the ship will go to await me at the estuary.
When everything is done, I hope that this goodwill will make us good friends.
ต่อมาในสมัยรัชกาลที่ ห้า ทรงทำกฎหมายธงครั้งแรกของสยาม กำหนดการใช้ธง การชักธงของหน่วยงานต่างๆ อย่างเป็นระบบ และประกาศยืนยันลักษณะธงช้างเผือกบนสีแดง เป็นธงชาติของสยามอย่างเป็นทางการในเวลานั้น เรียกได้ว่ากฎหมายธงของสยามมันเกิดขึ้นเมื่อร้อยกว่าปีที่แล้ว ก้าวเข้าสู่ยุคที่สี่ ยุคแถบสีและธงช้างเผือกทรงเครื่อง ในสมัยรัชกาลที่หก ซึ่งธงช้างเผือกทรงเครื่องสำหรับราชการหรือเรือทหาร มีการปรับลวดลายช้างให้เป็นไปตามพระราชพิธี และธงแดงขาว แดงขาว แดง ห้าริ้วเท่ากัน คือธงของพลเรือน เพื่อให้เวลาใช้สมมาตรไม่กลับหัวกลับหาง เพราะเคยมีตำนานว่าธงช้างเผือกโดนแขวนกลับด้าน จึงมีแนวคิดธงแถบสีเพื่อเพิ่มความเป็นสากล เพราะตอนนั้นธงของยุโรปส่วนใหญ่ก็เป็นแถบสี และแล้วก็เข้าสู่ยุคที่ห้าธงไตรรงค์แดงขาวน้ำเงิน ในสมัยรัชกาลที่หกทรงประกาศพระราชบัญญัติแก้ไขพระราชบัญญัติธงพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบ ให้ธงชาติไตรรงค์ห้าแถบคือมีสีแดงขาวน้ำเงินขาวแดงซึ่งมันอยู่ในช่วงที่สยามเข้าร่วมกับฝ่ายพันธมิตรในสงครามโลกครั้งที่หนึ่งพระองค์จึงทรงพระราชดำริให้เพิ่มสีน้ำเงินอันเป็นสีมงคลประจำวันพระบรมราชสมภพและยังสอดคล้องกับสีของมหามิตรตะวันตกแดงขาวน้ำเงินเพื่อยืนยันท่าทีระหว่างประเทศในยุคนั้นซึ่งมหามิตรตะวันตกของสยามในยุคนั้นก็คืออังกฤษฝรั่งเศสสหรัฐอเมริกาล้วนมีสีแดงขาวน้ำเงิน จึงทำให้สยามเพิ่มสีน้ำเงินเข้ามานั่นเองและความหมายของสีคือสีแดงคือชาติประชาชนสีขาวคือศาสนาและสีน้ำเงินคือพระมหากษัตริย์ซึ่งเป็นคำอธิบายที่สืบเนื่องมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่หก และเราก็ได้ใช้ธงไตรรงค์แบบนี้มาจนถึงปัจจุบัน สรุปนั้นก็คือทำไมสยามหรือประเทศไทยต้องเปลี่ยนธงยุคแรกเนื่องจากการทูตเรือสินค้าและทหาร ต่อมาเพื่อแสดงให้เห็นความเป็นรัฐสมัยใหม่จึงทำให้รัชกาลที่ห้าออกกฎหมายธง และในช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่งก็ได้ประกาศธงไตรรงค์เพื่อตอกย้ำในฐานะพันธมิตรและใช้สีน้ำเงินมงคลเป็นแกนกลางจึงทำให้ธงชาติไทยเป็นธงไตรรงค์สามสีนั่นเอง แม่จากที่ได้ฟังความเป็นมาของธงชาติไทยเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไร หวังว่าคลิปนี้จะทำให้เพื่อนๆกลับมาฟังคำเกริ่นก่อนเพลงชาติไทยอย่างภาคภูมิใจมากขึ้นกับคำพูดที่ว่า
ธงชาติและเพลงชาติไทย เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราช และความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
อย่าลืมกดแชร์คลิปสาระความรู้แบบนี้ไปให้เพื่อนๆของคุณได้รับรู้ด้วยนะขอบคุณคอมเมนต์สายไวที่เข้ามาให้กำลังใจแอดไว้เสมอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่กด donate Super Thanks มาให้แอดตลอดทุกๆการ donate การสนับสนุนมีความสำคัญสุดๆต่อช่องนี้และเรามาเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ